สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหมอนัทโภชนาการครับวันนี้ก็มี งานที่สำคัญที่เปลี่ยนวิธีคิดและเกิดข้อถกเถียงจำนวนมากในวงการโภชนาการนะครับ ลงในวารสาร The Lancet Diabetes Endocrinology Commission นะครับ คือหลายๆครั้งเนี่ยเราบอกผู้ป่วยนะครับในเรื่องของตัวดัชนีมวลกายนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลายๆครั้งนะผมลงไปในพื้นที่กระทรวงต่างๆก็ใช้ เกณฑ์ในการวัด ความอ้วนจากดัชนีมวลกายนะฮะและบางครั้งเราก็สะอึกนิดหนึ่งเราก็อาจจะอ้างตัวเองว่าเฮ้ยผมออกกำลังกายกล้ามเนื้อผมเยอะมวลกล้ามเนื้อผมเยอะกระดูกใหญ่นะครับหน้านั้นเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงความอ้วนนะครับไปเป็นเรียกว่าเป็นโรคโรคอ้วนนะครับซึ่งเขาบอกว่าการเปลี่ยนให้เป็นโรคอ้วนเนี่ยเพื่อให้เกิดความตระหนัก ว่าอันนี้มันป่วยแล้วนะ แล้วก็คล้ายๆกับการตอกสแตมป์ที่ไปที่หน้าของทุกคนว่าเฮ้ยเธออ้วน เธอป่วยเธอไม่สบายใช่ไหมครับ ซึ่งในแง่หนึ่งปรากฏว่าดีนะครับแต่ในอีกแง่หนึ่งปรากฏว่าทำให้ เกิดแผลในใจของเขาแบบเดินไปไหนมาไหน อี บี เอ็ม ไอ เยอะหรือในบางหน่วยงานส่งจดหมายไปที่หน่วยงานบอกว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อย่างเงี้ยนะครับในคำเอกสารนี้จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่ นะครับแต่ต้องการจะบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคอ้วนเนี่ยมันควรจะเป็นความรับผิดชอบของในแต่ละคนแต่ว่าคุณก็ต้องมองก่อนนะว่ามันอาจจะเป็นแผลในใจของหลายๆคนที่เวลาถ่ายรูปคุณก็อาจจะยืนด้านหลังใช่ไหมฮะหรือแม้กระทั่งการทำงานในหน่วยงานความมั่นใจของคุณก็จะเสียไปนะครับแต่ขณะเรื่องของการจัดการความอ้วนอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะทำให้คุณแข็งแรงนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าในแง่ของการตัดสินใจเนี่ยในงานวิจัยตัวนี้น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนมุมมองดัชนีมวลกายหลายคนก็คือก็คือน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองที่เป็นเมตรนะครับเช่นแปดสิบกิโลกรัมหารด้วย เมตรหกสิบ หนึ่งจุดหกนะฮะแล้วก็หารด้วย หนึ่งจุดหก ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็แบ่งความอ้วนออกมาตามดัชนีมวลกายใช่ไหมอ้วนต้องไปจัดการเข้าห้องนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าในกราฟนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องมองอย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อ้วนเช่นหลายๆคนน้ำหนักเยอะนะครับไม่ได้วัดจากดัชนีมวลกายอย่างเดียวแต่เป็นเช่นนักกีฬาแข็งแรงมากๆเลยนะครับเล่นกล้ามน้ำหนักก็ก็เยอะถูกไหมฮะนะครับขณะเดียวกันถ้าเกิดบอกว่าเป็นคนอ้วนนะครับก็ต้องแบ่งก่อนว่าคุณมีความเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งแบ่งออกมาเป็นสองส่วนก็คือคุณมีโรคเบาหวานนะครับคุณมีการหยุดหายใจนะครับ แบ่งไปตามอวัยวะต่างๆนะครับคือหรือคุณในผู้หญิงที่อ้วนมีสิวเป็นถุงน้ำในรังไข่หรือเปล่าแสดงว่ามันมีความผิดปกติที่จำเป็นต่อการรักษาโรคอ้วนหรือลดน้ำหนักใช่ไหมครับหรือคุณจะมีโรคที่เป็นผลกระทบเช่นหอบหืดนะครับดูอันนี้ไขมันพอกตับอันนี้เห็นด้วยนะครับเริ่มมีเบาหวานลงไตก็คือมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะครับก็ควรที่จะควบคุมน้ำหนักด้วยนะครับนั่นหมายความว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องลดน้ำหนักแต่ว่าดูซิว่ามันมีผลเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่านะครับแม้กระทั่งโรคหัวใจและหลอดเลือดมีพวกนี้การลดน้ำหนักก็ช่วยได้นะครับหรือความดันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าการลดน้ำหนักช่วยในการที่จะลด เรื่องของความดันแล้วก็ลดการใช้ยาที่ไม่จำเป็นลงได้ดังนั้นซึ่งแน่นอนว่าโรคต่างๆเหล่านี้สามารถดีขึ้นได้ในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณน้ำหนักลดลงนะฮะวิจัยตัวนี้เป็นจุดประเด็นที่เคยพูดมาแล้วแต่ก็น่าสนใจว่า การใช้ดัชนีมวลกายแล้วบ่งบอกคุณต้องจัดการอย่างเดียวมันดูไม่เป็นธรรม ในขณะเดียวกันถ้ามองว่าแล้วใครคุณจะจัดการ ก็คือคุณจะจัดการในคนที่เป็น clinical obesity ในกรณีนี้ก็คือว่ามีโรคที่เกี่ยวข้องนะครับ ในขณะเดียวกันในบางคนเริ่มมี limitation นะครับ ในกรณีนี้ก็พูดถึงถ้าในศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ครอบครัวเราเรียกว่า เอ ดี แอล หรือ Activity of Daily Living นะครับ ก็คือกินข้าวอาบน้ำแต่งตัว พวกนี้มันไม่ค่อยได้ limit แต่ถ้า limit ในการทำชีวิตประจำวันในส่วนอื่นๆทำให้คุณก้าวเดินได้น้อย เช่นเดินแล้วเหนื่อย เกิดการจับหอบ พวกนี้การลดน้ำหนักมีความจำเป็นก็คือคุณคุณเริ่มที่จะมีอาการนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราพูดถึงคนที่เป็น preclinical คือคุณอ้วนเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณก็จะต้อง develop โรคเรื้อรังตามมา แต่ไม่ได้รีบนักนะครับ ทีนี้ประเด็นตรงนี้คือคุณอาจจะต้องเอาดัชนีมวลกายชั่งน้ำหนัก แล้วก็วัดรอบเอว เอาจริงๆก็คือว่า แต่คุณไม่มีโรคประจำตัวอื่น ไม่ได้มีน้ำตาลผิดปกตินะครับ ดังนั้นอันนี้คุณค่อยๆจัดการตัวเองไปก็ได้นะครับ พวกนี้อาการก็จะอาจจะเป็น minor อย่างเช่นว่าคุณก็แค่มีการปวดเมื่อยนิดหน่อย นิดๆหน่อยๆ การออกกำลังกายก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการลดปัญหาเหล่านี้นะครับ ทีนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คือเขาพยายามจะต้องบ่งบอกว่าเวลาที่เราจะจัดการในเชิงสาธารณะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเหมารวมยกเข่งไปว่าดัชนีมวลกายเยอะ แปลว่าต้องไปวิ่งที่สวน ผมว่ามันไม่ใช่นะครับผมว่าการที่คุณมีดัชนีมวลกายที่ที่เยอะ แล้วก็คุณไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรมากนักเนี่ย การที่คุณค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปมันก็น่าจะดีนะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดบอกว่าฉันมีฉันไม่ทำอะไรเลยทั้งนั้น แล้วฉันก็เป็นข้อจำกัดของฉันแบบนั้นนะครับ ในอนาคตก็จะเกิดข้อจำกัดต่างๆเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นในกรณีของคนที่อย่างเช่น ผมเจอคนที่เป็นหอบหืด แล้วก็มีภาวะอ้วน แล้วก็จับหอบบ่อยๆ กรณีลักษณะนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ว่าถึงเวลาที่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ มันก็จะมีส่วนช่วย หลายคนก็ต้องย้อนกลับไปที่มุมมองว่าลดยากเย็นหรือไม่อย่างไร ผมว่าการลดยากเย็นมันเป็นมันเป็นมุมมองเป็นวิธีคิดนะครับ คุณสามารถที่จะออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการต้านแรงเหมือนที่เราจัดในคลิปก่อนหน้านั้นเมื่อหลายวันก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ การเริ่มทำก็ดีกว่าการไม่ได้ไม่ได้เริ่มทำเลยนะครับ ผมต้องเล่าก่อนว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นคนชอบวิ่งเนาะ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าผมออกกำลังกายผมวิ่งนะครับ เพียงแต่ว่าตอนจุดเริ่มต้นก็คือว่าเราก็มีโรคประจำตัวนะครับ หลายๆโรคนะครับ แล้วเราก็อายุมากขึ้น ถ้าเราไม่ได้ดูแลตัวเองเลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาในอนาคตในการอยู่ของเราการดูแลครอบครัวใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยผมเริ่มจำได้วันแรกเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว ก็เริ่มวิ่งแบบ แปดร้อยเมตร กิโลหนึ่งกลับมาบ้านโอ้โหบ่นบ่นแย่เลยนะฮะบ่นแบบบ่นสองวันเลยเมื่อยมากใช่ไหมครับแต่แล้วเราก็ทะลุขีดข้อจำกัดเราไปเรื่อยๆ แล้วก็เรียนรู้กันไปกับมันว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเวลาผมออกกำลังกายเตรียมตัวไปวิ่งมาราธอน บางครั้งเราก็ไปเจอกลุ่มเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ออกกำลังกายโดยการเดินเป็น city run อย่างเงี้ยครับ บางครั้งก็สามารถที่จะเดินเดินบ้างวิ่งบ้างได้วันละ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกคนสามารถก้าวขีดจำกัดได้เพียงแต่ว่าทุกคนอาจจะต้องเริ่มมองตัวเองก่อนว่า วันนี้ที่เราออกกำลังกายต้องมีเทคนิคมีวิธีการนะครับในขณะเดียวกันการควบคุมอาหารก็ทำได้หลายวิธีนะครับแล้วก็การควบคุมอาหารก็ต้องไปดูในคลิปต่างๆว่าแต่ละคนเหมาะกับวิธีการอะไรนะครับวันนี้ก็เล่าให้ทุกคนฟังว่ามันมีประเด็นที่โดยสรุปก็คือ มันมีงานวิจัยของ Lancet ที่ลงตีพิมพ์ ในต้นเดือนนี้เองนะครับแล้วก็เป็น Talk of the Town ของกลุ่มนักวิชาการมากๆว่าการใช้ดัชนีมวลกายอาจจะไม่เหมาะสมแต่ว่าในเชิงของตัวงานวิจัยของผมและทีมก็อาจจะมองว่าเอ้ยเราน่าจะลองแบ่งดัชนีมวลกายกับตัวแปรอื่นๆแล้วลองจัดการดูว่าจะมีกลุ่มโรคแบบไหนที่จะได้ประโยชน์จากการปรับพฤติกรรมก็จะยิ่งทำให้เราได้กลุ่มที่เล็กลงแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการที่จะรักษานะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ